สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะ วันนี้จะขออนุญาตอัปเดตภาพรวมตลาดโลกสำหรับช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ โดยประเด็นแรกเนี่ยอาจจะสืบเนื่องจาก ตัวของ Fund Strategy in Focus นะคะในคลิปเช้าที่ผ่านมาค่ะ จากประเด็นเรื่องของการโหวตร่างกฎหมายเพดานหนี้สหรัฐนะคะ ที่เมื่อเช้านี้ก็สามารถผ่านได้สำหรับสภาล่างนะคะ โดยเสียงค่อนข้างขาดนะคะที่ 314 ต่อ 117 ค่ะ ที่สนับสนุนให้มีการเพิ่มเพดานหนี้นะคะ โดยจะใช้กฎหมายนี้ไปอีก 2 ปีจนถึงมกราคมปี 2025 ค่ะ ทั้งนี้ค่ะใน step ถัดไปนะคะก็จะมีการโหวตสำหรับสวนะคะหรือสภาสูงภายในสัปดาห์แล้วก็ส่งไปให้ไบเดนเซ็นอนุมัตินะคะเป็นกฎหมายก่อนวันที่ 5 มิถุนายนนี้ค่ะ โดยตลาดก็มีการ react นะคะในส่วนของค่าเงินดอลลาร์ค่ะที่มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะคะแต่ระดับที่ 104.4 ณ ปัจจุบันค่ะ พร้อมกันนั้นค่ะ ราคาน้ำมันก็เริ่มเห็นสัญญาณของการปรับเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ส่วนประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยค่ะ ซึ่งเป็น Event Play ที่มีน้ำหนักกับตลาดหุ้นค่อนข้างมากนะคะในเดือนนี้นะคะ โดยกรรมการเฟดค่ะยังคงเสียงแตกนะคะที่จะขึ้นหรือคงนะคะสำหรับดอกเบี้ยค่ะ ก็กำลังรอตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร อัตราการว่างงาน แล้วก็อัตราค่าจ้างรายชั่วโมงนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เพื่อเป็นการบ่งชี้ที่ชัดเจนอีกครั้งนะคะสำหรับแนวโน้มของดอกเบี้ยค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะตลาดซึมซับหรือ fully priced in กับประเด็นเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปทั้งหมดแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะหากคงดอกเบี้ยเนี่ยก็จะทำให้ตลาดเนี่ยมีลุ้น มีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อได้นะคะ โดยเฉพาะหุ้นกลุ่ม growth stock ค่ะ แต่อาจจะขึ้นไม่ได้แรงมากนะคะ ในทำนองเดียวกันค่ะ หากว่า ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็จะกดดันตลาดค่ะให้ปรับตัวลดลงไม่มากเช่นเดียวกันค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะน้ำหนักล่าสุดนะคะ ก็ยังบ่งชี้ในการคงดอกเบี้ยมากกว่าขึ้นดอกเบี้ยนะคะ เนื่องจากว่าเห็นการชะลอตัวของภาคแรงงานนะคะท่ามกลางตัวเลข job opening ที่ออกมาแล้วบ่งชี้ว่ายังมีdemand ของภาคแรงงานที่ยังสูงนะคะทำให้ภาคแรงงานเนี่ยอาจจะยังคงตึงตัวอยู่นะคะ และอัตราค่าจ้างเนี่ยอาจจะต้องจ่ายที่ระดับสูง ก็อาจจะเป็นปัจจัยต่อเนื่องถึงเงินเฟ้อได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ข้อมูลที่ได้แจ้งไปนะคะ ทาง เฟดรัฐซานฟรานซิสโกนะคะที่ได้มีการทดสอบเรื่องของความสัมพันธ์กับเรื่องค่าจ้างกับตัวของเงินเฟ้อเนี่ยมีความสัมพันธ์กันค่อนข้างน้อยนะคะ ก็ประกอบกับการเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวใน consumption demand โดยเฉพาะตัวเลขบ้านนะคะที่ตลาดเชื่อว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์ของอเมริกาเนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่เป็น1ใน3 sector ใหญ่นะคะ ได้ bottom up ขอโทษค่ะ ได้ bottom ไปแล้วนะคะ โดยจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการเกิดวิกฤตทุกครั้งในกลุ่มอสังหาจะหดตัวลงไปก่อน นอกจากนี้ค่ะทิศทางของเงินเฟ้อทั่วไปค่ะ ก็เริ่มจะชะลอตัวลงนะคะ จาก peak ที่ประมาณ 9.1 ตอนนี้ลงมาประมาณ 4.9 และรวมถึงภาค labor market หรือว่าส่วนของแรงงานนะคะ ที่ก็เริ่มมีหลายรัฐเนี่ยที่เริ่มชะลอตัวลงนะคะ จากถ้อยแถลงของเฟดเมื่อวานนี้นะคะ ก็เลยทำให้ภาพทั้งหมดเนี่ยออกมาสะท้อนในเรื่องของดอกเบี้ยว่าอาจจะคงดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนนะคะ โดยตลาดเชื่อว่า dot plot เนี่ยจะ shift ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 5.25%จาก 5.15 นะคะ ส่วนเดือนกรกฎาคมเนี่ยอาจจะต้องดูตาม economic data ต่อไปค่ะ Market React ก็เลยรับภาพ ตลาดนะคะที่ React มาก็เป็นเรื่องของการรับแรงกดดันในเมื่อคืนนี้นะคะก็รับแรงกดดันเรื่องของ Job Demand ไปก็แรงกดดันทำให้ปรับตัวลดลงนะคะในขณะเดียวกันค่ะหลังถ้อยแถลงของเฟดก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยลดช่วงลบลงไปนะคะและฟิวเจอร์ล่าสุดก็กลับมายืนในแดนบวกได้ค่ะส่วนตลาดหุ้นเอเชียในเช้านี้นะคะส่วนมากยืนในแดนบวกนะคะนำโดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นค่ะที่ได้ประโยชน์จากค่าเงินเยนที่อ่อนค่านะคะรวมถึงนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายยังเป็นปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวต่อไปได้นะคะในขณะเดียวกันค่ะ fund flow ก็ยังไหลเข้าไปที่ญี่ปุ่นอยู่นะคะส่วนตลาดหุ้นจีนค่ะวันนี้ฟื้นตัวได้ดีนะคะจากแรงกดดันที่เมื่อวานนี้ตัวเลข PMI เนี่ยภาคการผลิตออกมาค่อนข้างหดตัวส่วนภาคบริการก็ออกมาชะลอตัวลงนะคะรวมถึงมีการปรับลดคาดการณ์ GDP ลงนะคะจากหลาย Fund House นะคะอย่างไรก็ตามค่ะตามที่ได้แจ้งไปค่ะการปรับตัวลดลงก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับการเข้าลงทุนเก็งกำไรระยะสั้นๆนะคะจาก valuation ที่มันถูกปรับลดลงมาแล้วก็ปัจจัยบวกจากแรงกดดันของเศรษฐกิจค่ะก็อาจจะส่งผลให้รัฐบาลจีนเนี่ยจำเป็นต้องเร่งอัดฉีดก่อนแผนที่กำหนดไว้ในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ เช้านี้ค่ะจีนมีการประกาศตัวเลขไขซิน PMI นะคะที่ออกมาขยายตัวที่ประมาณ 50.9 ค่ะมากกว่าที่คาดการไว้ที่ 50.3 และก็มากกว่าเดือนที่ผ่านมาที่หดตัวที่ 49.5 ค่ะกลายเป็นสัญญาณบวกว่าขยายตัวนะคะแล้วก็บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะโดยภาคการส่งออกค่ะเป็นตัวขับเคลื่อนให้ไขซิน PMI นะคะออกมาขยายตัวได้ดีค่ะอย่างไรก็ตามค่ะนักวิเคราะห์ส่วนมากก็ยังประเมินว่าเศรษฐกิจจีนยัง need นะคะหรือต้องการการช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางนะคะเพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยเติบโตตามเป้าหมายที่ 5-5.6% ในปีนี้ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะสำหรับ Fund Strategy ในเดือนนี้นะคะจริงๆเรามี2 portion ให้เลือกนะคะการเก็งกำไรระยะสั้นๆค่ะโดยทางฝ่ายเนี่ยอาจจะรอสัญญาณเพื่อหาจังหวะการเข้าลงทุนในหลาย asset class นะคะซึ่งอาจจะแจ้งในระยะถัดไปค่ะส่วนการลงทุนในระยะกลางนะคะตอนนี้เราให้ซื้อได้ทันทีนะคะสำหรับกองทุนตราสารหนี้โลกนะคะโดยมี2กองทุนนะคะที่อยู่ใน Fund Recommend ของเราก็คือ MU Bond นะคะแล้วก็ UGs นะคะที่ได้ประโยชน์จาก Bond Yield ขาลงนะคะเนื่องด้วยการเข้าสู่เศรษฐกิจถดถอยแล้วก็แนวโน้มดอกเบี้ยที่ผ่านจุดพีคของขาขึ้นค่ะผลตอบแทนคาดหวังเนี่ยอยู่ประมาณจะ 5-7% ต่อปีไม่เสียภาษีนะคะส่วน partial buy นะคะหรือการทยอยสะสมนะคะก็อาจจะเน้นในกลุ่มที่เป็น defensive stock มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกองทุนที่เป็นกลุ่มในส่วนของ utility healthcare แล้วก็ consumer staple นะคะกลุ่มต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องของ dividend fund ค่ะที่อาจจะเน้นกองทุนในการจ่ายปันผลเพื่อรับผลตอบแทนสม่ำเสมอนะคะท่ามกลางเศรษฐกิจที่อาจจะมีการชะลอตัวลงได้นะคะนอกจากนี้ค่ะ global equity ค่ะกองทุนหุ้นโลกนั่นเองนะคะที่เน้นการเติบโตในระยะยาวค่ะโดยปีนี้เราอาจจะเริ่มเห็นความเสี่ยงจากดอกเบี้ยที่ลดลงแล้วนะคะก็อาจจะทำให้ global equity เนี่ยมีแนวโน้มในการฟื้นตัวขึ้นนะคะจากปีที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้ค่ะมี thematic fund นะคะก็เป็นกองทุนตามเทรนด์นะคะหรือเน้นการเติบโตในธุรกิจที่เป็นดาวรุ่งนะคะในปีนี้เช่นกลุ่มของ EV หรือ Innovation ค่ะ ก็นะคะแต่สำหรับในสัปดาห์หน้านะคะเราจะมีการ เพ้นภาพของ Monthly Report นะคะในเดือนมิถุนายนค่ะ ท่านที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าฟังได้นะคะในวันที่ 6 เดือน 6 ปี 66 นี้นะคะ เวลาประมาณบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ